สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ปังรวมตัวเลขตัวสีแดงที่คนฝันนะ แล้วก็รวมเลขเกี่ยวกับที่เขาฝันว่าเด็กบอก เพราะว่าตัวเลขสีแดงนะคนจะชอบซื้อ และในส่วนตัวของปังเนี่ยปังจะเชื่อหวยเด็กบอก ก็ตัวสีแดงนะ อันนี้ผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่3ฝันเห็นเลขลอยมาตัวสีแดง342กับ64อันนี้ฝันต่องวดนะคะ วันเสาร์ด้วยนะ อันนี้ผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่4ฝันเขามาบอกเลขตัวสีแดงเลข24มันก็ชนกันนะ24อันนี้ผู้หญิงฝันวันที่5วันจันทร์ฝันว่าพี่สาวแฟนออกรถใหม่ป้ายแดง ทะเบียนให้เขาเห็นในฝันนะคะ37แล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันวันเสาร์เหมือนกันที่3ฝันว่ามีคนมาบอกเลขตัวสีแดง979ก็เลข89ปังบอกแล้วว่าเลขมันดังนะ อาจจะลดแต้มเป็น79ก็ได้นะ เพราะว่ามีคนฝันเยอะ เลข476เนี่ยงวดนี้คนฝันเยอะมากเลย แล้วก็ที่คุณลุงเสงฝันนะ467บางทีเลข6เนี่ยเราก็ต้องกลับหัวเป็น9นะคะ89เนี่ยมันดังก็ลองซื้อ79ดูนะอันนี้ผู้ชายฝันเมื่อวันพฤหัสที่8ฝันว่าเดินไปเจอแบงค์20ข้างโถส้วมเลขท้ายแบงค์ตัวสีแดงนะ4157อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันศุกร์ที่9ฝันเห็นเลขสีแดงบนฝ่ามือตัวใหญ่นะ295แล้วก็แถวข้างล่างเนี่ยเป็นเลข35อันนี้ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่9ฝันว่าไปซื้อบ้านที่รั้วบ้านเนี่ยเขียนเป็นป้ายตัวสีแดงว่า170ตารางเมตรนะคะ อันนี้ผู้ชายฝันวันศุกร์ที่9เหมือนกันฝันเห็นเลขสีแดงแป๊ดเลยเขาบอกว่าสีแดงแป๊ดเลย78บางทีอาจจะขึ้นแต้มเนาะเป็น79ก็ได้เนาะเพราะงวดนี้ไม่ค่อยมีคนฝัน78เท่าไหร่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่11ฝันเห็นเลขสีแดงบนเสาแม่ตะเคียนตกน้ำมันเลขตัวใหญ่มาก ฝันเนี้ยน่าลุ้นเห็นเลขที่เสาตกน้ำมันแม่ตะเคียนเนาะเหมือนตอนที่ปังเคยฝันเห็นเลขที่ไม้แม่ตะเคียนนะแต่ปังไม่ได้ฝันสีแดงนะ ฝันตัวสีดำธรรมดาเนี่ยออก3ตัวเลย อันนี้ผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่11ฝันว่ามีคนถามว่าได้เลขอะไร แล้วเขาเนี่ยบอกไปว่า59แต่59เนี่ยที่เขาเห็นในฝันอะตัวสีแดง แล้วก็93เขาบอกไป2ตัวนะ อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันพุธที่14ฝันว่าเลขขึ้น ที่หน้ามือสีแดงออกส้มๆเลข668 68ถ้ากลับหัวก็98มันดังมันซื้อไม่ได้ในเว็บก็เหลือ20บาท ถ้าใครซื้อไหวซื้อได้ก็ซื้อ98ติดไว้นะคะ อันนี้ผู้หญิงฝันเห็นเลขในกล่องสี่เหลี่ยมตัวสีแดง393 93ออกไปแล้วถ้าจะซื้อก็ให้ซื้อ63เป็นปีพ.ศ. ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวันที่2แต่ว่าเขาเพิ่งลงนะ ฝันว่าไปดูรถตู้อันนี้ฝันต่องวดเลยนะ คนขายพาไปดูเนี่ยเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยทะเบียน764ฝันต่องวดเขาว่าแม่นเนาะ อันนี้ผู้ชายฝันเขาบอกว่าฝันเห็น ทะเบียนรถเครื่องป้ายแดง129เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ฝันแบบนี้แหละเขาไปทำบุญ ทำโรงทานอะไรสักอย่างหนึ่งปีที่แล้วก็ฝัน35ตัวสีแดงก็ออก35พี่เขาบอกนะ งวดนี้เขาบอกว่าเขาบอกเป็นสะพานบุญนะ129งวดที่แล้วคนฝัน26 29เยอะมากเลยผมก็ซื้อโอ้ยมั่นใจด้วยไม่ออกแล้วก็64งวดที่แล้ว พวกคนที่ฝันแม่นแล้วก็ ฝันดีๆทั้งนั้นเลย64เราก็กลับหัวเป็น94ด้วยไม่ออกไม่แน่นะคะงวดนี้ อาจจะมาออกงวดนี้นะเพราะว่าเหมือนที่เคยทำมา เลขดังๆหรือว่าเลขที่ว่าคนฝันดีๆอ่ะ จะไปออกอีกงวดหนึ่งเหมือนกับว่าต้องตาม เหมือนตอน59อ่ะบางโทรไปให้แม่ซื้อไม่ได้ก็เลยซื้อ56แต่มันก็ไม่ออกมาออกอีกงวดหนึ่งนะ59อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันที่15ฝันว่าใช้ปากกาแดงเขียนเลข647ในนี้ในเลขสีแดงนะอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าของเด็กนะคะ ดูในเลขสีแดง เลขที่เหมือนกันที่บางเห็นนะ จะเป็น42 42 64 64 64แล้วก็47 47แล้วก็29นี่นะคะ29นี่ก็47นะ ที่จะเห็นเยอะนี้76 67เนี่ยมันก็จะเป็น79ได้นะคะ เดี๋ยว ลองเขียนให้ดูว่าเลขที่มันเหมือนกันมีอะไรนะ ที่บางเห็นนะคะในนี้นะ ก็มี2 4 6 4 6 7กลับหัวก็เป็น6เอ้ย ขอโทษนะคะ79แล้วก็29 29ถ้ากลับหัวก็เป็น26ทุกคนลืมหรือยัง พ่ออยู่หัวเนี่ย วันพระราชทานเพลิงศพ พ่ออยู่หัวนะคะวันที่26งวดนี้เลขดังเกี่ยวกับพ่ออยู่หัวคือ1398แล้วก็26อันนี้เลขสีแดงเดี๋ยวมาดูเลขเด็กบอก มาเล่าให้ฟัง อันนี้ผู้หญิงฝันวัน อาทิตย์ที่ 4 ฝันว่าเด็กบอกเลข615 15 ปีที่แล้วออกไปแล้วนะ ไม่แน่ออกบ้าออกเป็น16อันนี้ผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 5 ฝันไปซื้อเนื้อหมูเด็กผู้ชายลูกแม่ค้าเขาบอกว่า 126.84 แล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ฝันว่าเด็กบอกเลข24 24 ก็จะไปตรงกับเลขสีแดงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันศุกร์ที่ 9 ฝันว่าเด็กยังพูดไม่ได้ แต่ว่าเขาขอหวยเด็ก เด็กบอก466 มีคนเคยฝันว่าเด็กแรกเกิด อันนี้ปังเล่าให้ฟังนะ ว่าเขาขอหวยเด็กแรกเกิด เด็กบอก คือหลักร้อยเนี่ยเขาจำไม่ได้ เขาจำได้2ตัวหลัง38งวดนั้นหวยออกปังจำหลักร้อยไม่ได้นะ ข้างบนออก38ออกตรงๆเลย เพราะว่าปังทำหวยมานานปังก็จะเห็นว่าฝันที่เด็กบอกเนี่ยแม่น และ46มันก็จะไปชนกับตัวเลขสีแดง ตัวเลขสีแดงที่ปังเล่าไปเมื่อกี้นะ46แล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันว่าผีเด็กมาบอกเลข แต่ว่าเด็กบอกว่าให้ตาม6งวดเลข167 164แล้วก็87มันก็ตรงที่67 64แล้วก็อันเนี้ยจะมี16เยอะ16 16เยอะนะคะอันนี้ แล้วก็อันนี้ผู้หญิงฝันว่า เด็กเดินมาบอกเลข123หรือว่า132เขาบอกไม่แน่ใจ แล้วก็บอก2ตัวด้วยเขาจำได้เฉพาะเลข6เขาประมาณว่าน่าจะเป็น68เขาบอกกันนะ แล้วก็อันนี้เขาฝันว่าเด็กทารกเขาถามเด็กทารกว่าหวย บอกหวยได้ไหมเด็กอะทำมือให้เป็นเลข13อันนี้13ก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันอาทิตย์ที่11ฝันว่าเณร ถามเณรว่าหวยออกอะไรเณรบอก46เณรนี่ก็เป็นเด็กนะแต่ว่าเป็นพระด้วยแล้วก็46เนี่ยนะ46มันชนกัน3เจ้า อันนี้ผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าเด็กหยิบลอตเตอรี่ให้แล้วก็ถูกรางวัลที่1 4ใบเลข500005ใช่ไหมอ่ะทุกคนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะ ปังก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะคะตัวเลขที่เห็นนะคะที่ชน บอกแล้วเนาะ64 67 79 47 42เดี๋ยว เอาเผื่อทุกคนจะแคปเอาเก็บไว้อ่านกันเองเนาะคะ นี่ปังวางให้ทุกคนแคปนะแคปเก็บไว้อ่าน อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจพรุ่งนี้ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนจะถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ